วันนี้นะคะพิมจะมาพูดเกี่ยวกับทริคที่พิมใช้ครีมกันแดดที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าโถไม่น่าซื้อมาเลยไม่ชอบเลยไม่ดีเลยนะคะแต่ว่าคุณสมบัติของมันก็ยังคือใช้เพื่อกันแดดอยู่ดีนะคะเรามาดูกันค่ะว่าพิมจะให้ทิปเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้นะคะของที่ซื้อมาแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วแต่คิดว่าเสียตังค์ฟรีไปแล้วนะคะติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะพิมเองก็เป็นโรคชอบซื้อครีมกันแดดนะคะประเภทไปทะเลทีไรก็ซื้อมาทุกทีนะคะซื้อขวดนึงขวดนึงปรากฏว่าใช้บางทีมันก็แบบไม่ได้ดั่งใจค่ะเหนียวบ้างไม่ซึมบ้างอะไรบ้างโอ้โหกว่าจะอะไรอย่างนี้นะก็เลย พอมาถึงช่วงนี้เนี่ยเห็นในโฆษณาทีวีโอ้โห ครีมทาตัวประเภทครีมบำรุงที่แบบเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้เป็นแค่ whitening เดี๋ยวนี้นี่ต้องประเภทผสม SPF กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพิมก็เลยไปเดินหาดูบ้างนะว่าในตลาดตอนนี้มียี่ห้อไหนที่ผสมแบบเป็นโลชั่นทาตัวผสม SPF ก็มีกันแล้ว 2-3 ยี่ห้อนะคะแต่สิ่งที่มันมาพร้อม SPF คือราคาที่มันเพิ่มขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พิมก็มาประยุกต์ใช้ก็คือโลชั่นทาตัวที่พิมใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะที่เป็นรุ่นธรรมดาแบบไม่ได้มี SPF แต่เป็นประเภทแบบมีกลิ่นหอมหวน ยั่วยวนอารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะกับครีมกันแดดที่ซื้อมาแล้วแล้วแบบแหมมันไม่โดนใจมันไม่ชอบคิดว่าเสียตังค์ฟรีแล้วสิ่งที่พิมทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยคือวันนี้นี่ทุ่มทุนสร้างมากนะอาบน้ำเสร็จยังไม่ทาครีมมารออัดวิดีโอนี้ก่อนจะได้ทาครีมค่ะก็คือพิมจะบีบครีมเจ้าครีมกันแดดที่เป็นครีมกันแดดเพียวๆเนี่ยนะคะอย่างอันนี้เนี่ยจะเป็น SPF 50 Very High แบบนี้นะคะก็จะบีบลงมาสักจำนวนหนึ่ง จากนั้น โลชั่นทาตัวที่แสนหอมหวานของคุณเนี่ยนะคะบีบปื้ดลงไปเลย เท่าที่ปริมาณที่แบบเราจะใช้ทาทั่วทั้งตัวนะคะแล้วสิ่งวิธีที่พิมทำก็คือพิมไม่ได้แบบเอานิ้วมากวนพิมใช้วิธีใช้นิ้วตบๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะผสมกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าโลชั่นที่คุณเอามาผสมกับครีมกันแดดอันนี้มันก็จะยังคงความหอมของมันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าครีมกันแดดส่วนมากเนี่ยเขาไม่ได้ผสมน้ำหอมมาแล้วเจ้าครีมกันแดดเนี่ยกลิ่นมันก็จะไม่แรงมากแล้วพอมันมาโดนเนื้อที่แบบว่าเป็นเนื้อ นุ่มๆของ โลชั่นทาตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ texture มันแบบว่าปรับไปด้วยค่ะแทนที่มันจะเป็นอะไรที่แบบเหนียวๆหนึบๆน่ารำคาญน่ารำคาญนะคะก็จะกลายเป็นสิ่งที่ กลิ่นใช้ได้ texture ใช้ได้เนื้อใช้ได้นะคะไม่เหนียวหนึบหนับมากจนเกินไปพิมก็เลยอยากจะเอาทิปนี้มาแชร์ทุกคนค่ะต่อไปนี้ไอ้เจ้าขวดนี้แทนที่เป็นหมาหัวเน่าในตู้ที่ต้องเก็บไว้เสียดแทงหัวใจนะคะก็กลายเป็นของที่จะใช้หมดไปแล้วก็จะหายไปจากตู้แล้วก็จะมีโอกาสได้ซื้อของใหม่มาใช้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะเอาละค่ะทิปนี้สั้นๆค่ะเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ